สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เดี๋ยวพามาชมยางรถแทรกเตอร์มือสองเหมือนเดิมนะสำหรับตัวนี้นะคะ สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นฮิตขายดีเลยนะคะ ช่วงนี้ก็คือมาเมื่อไหร่หมดตลอดเลยนะคะ สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก นะคะ วันนี้เรามีเข้ามาเพิ่มอีกแล้วนะคะ ตัวนี้รหัส สองศูนย์สี่ นะคะ สนใจตัวนี้แจ้งน้ำตาลได้เลยว่า สองศูนย์สี่ นะ สินค้าทุกชิ้นของทางร้านเราจะมีรหัสติดอยู่นะคะ ก็ทักมาแล้วก็แจ้งรหัสหนูมาด้วยนะคะ จะได้ไม่ผิดคู่ผิดเส้นเนาะสำหรับตัวนี้ยี่ห้อโอตานินะคะ ขนาด สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก ใส่ล้อยางหลังนะคะ รถไถขนาด สี่สิบห้าถึงห้าสิบเอ็ด แรงม้านะ ตัวนี้สภาพพร้อมใช้งานนะคะ แต่เขาจะมีตำหนิอยู่หนึ่งจุดนะคะ เดี๋ยวหนูพาชมเนาะ ตรงที่นิ้วหนูชี้นะคะ ตำหนิหนึ่งจุดนะคะ ด้านในก็มีการปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ตำหนิเล็กๆนะคะ ตำหนิไม่ใหญ่เนาะ แล้วก็ปะไว้อย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้เนื้อยางค่อนข้างสดเลยนะ เนื้อยางสดแล้วก็ขอบกระทะไม่มีบิ่นไม่มีแตกนะคะ พี่ๆท่านใดที่ไม่ได้ซีเรียสเนาะ น้องมีตำหนิหนึ่งจุด เอาไปใช้งานได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะ พี่ๆท่านใดที่ไม่ซีเรียสรับน้องไปใช้งานได้เลย ตัวนี้น้ำตาลให้ไปในราคาเบาๆนะคะ คู่ละ ห้าพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะ ห้าพันสามร้อย บาท ราคานี้น้ำตาลส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงเนาะ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะ ตัวนี้คู่ละ ห้าพันสามร้อย บาทนะ พี่ๆท่านใดที่สนใจติดต่อมาหาน้ำตาลได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ตามนี้เลยนะ แล้วเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะ เปิดทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า วันเลยค่ะ ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ เดินทางมาชมสินค้ากันได้ตลอดเลยนะคะ หรือว่ามารับเองที่ร้านกันก็ได้นะคะ ก็มารับเองเราก็จะลดในส่วนของค่าขนส่งให้นะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่อยากให้ไปส่งนะคะ ก็จัดไปเลยนะ ตัวนี้คู่ละ ห้าพันสามร้อย บาทเท่านั้น ส่งให้ถึงหน้าบ้านเลย มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ให้ชมประมาณนี้ละกันนะคะ ดอกยางก็จะประมาณนี้เนาะ ได้ไปก็จะตรงปกอย่างแน่นอน ตรงปกตามนี้ได้เลยนะคะ ส่งให้ทุกวันนะ สินค้าส่งให้ทุกวันนะคะ ใช้เวลาเดินทางก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันนะคะ อย่างช้าก็ สาม วัน อย่างไวสุดก็ หนึ่ง วันเท่านั้นนะคะ ให้ชมประมาณนี้ละกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องนี้ เป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบกัน สนใจตัวนี้แจ้งน้ำตาลกันเข้ามาได้เลยค่ะ